อยากทำคอนเทนต์แต่ไม่รู้จะพูดเริ่มต้นคอนเทนต์ยังไงให้คนสนใจ อันนี้คือปัญหาใหญ่มากๆสำหรับหลายคนที่กำลังทำวิดีโอคอนเทนต์ในการสร้างตัวตนนะคะ ให้หลักง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าคอนเทนต์นั้นเปิดหัว 3 วินาทีแรกไม่น่าสนใจ คนจะเลื่อนผ่านไปอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะดึงคนเอาไว้ได้ นั่นคือเปิดให้ส่งพลังถึงคนด้วย ส่งพลังออกไป 2 ก็คือมันต้องเป็นปัญหาที่เรารู้ว่ามันเป็นปัญหาที่เขาอยากรู้มากๆนะคะ แล้วก็ 3 ก็คือรีบเข้าเนื้อให้ไว เวลาเปิดหัวเนี่ยยกตัวอย่างเนาะ พอดีตอนนี้เนี่ยกำลังอยู่กับหมอฝน หมอฝนคนอีสานเป็นหมอสกินนะคะ อยู่ที่ขอนแก่น เพราะฉะนั้นเวลาที่หมอฝนจะเปิดหัวเนี่ยก็ต้องเปิดเลย เช่นโบท็อกยี่ห้อไหนดี คิดไม่ออกสักทีมาหมอบอกให้อ่ะแบบนี้ เพราะฉะนั้นมันอยู่ในแบบ 2 วินาทีถูกไหม2 วินาทีนี้ดึงคนได้แล้ว หรืออ่ะหมอซีนก็อยู่ตรงนี้ คือเป็นหมอฟัน แล้วปัญหาของคนที่มาหาเราเนี่ยเราก็ต้องรู้แล้วคืออะไร เราเอาคำถามที่ออกจากปากเขาเนี่ยมาอยู่ในต้นคลิปเลย เริ่มต้นวินาทีแรกด้วย หมอคะจัดฟันแล้วน่าจะเรียวไหม คือเปิดด้วยคำนี้ไปเลย เพราะฉะนั้นวินาทีแรกถ้ามันเป็นคำถามมันเป็นปัญหาที่มันออกจากปากลูกค้ามาได้ ให้เอาคำนั้นเนี่ยขึ้นต้นคลิปเลยค่ะ เทคนิคเลยโค้ชใหม่มนัญญา สวัสดีค่ะ